อยู่บ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่เจ็ดตอนนี้เดือดร้อนจากโครงการบ้านมั่นคงค่ะ เพราะว่า เขามาไล่เราจากที่ที่เราอยู่มาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี รื้อไปแล้วก็จะปลูกตรงที่เดิมขายให้เรา เราไม่มีเงินผ่อนค่ะ เพราะเราก็อายุห้าสิบกว่านี่แม่หนูก็คืออยู่กับหนู วิ่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วไม่ใช่บ้านหนูหลังเดียวนะคะ นี่คือบ้านหลาน แล้วก็บ้านญาติๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเดือดร้อนหมดเลยค่ะ แล้วรถบรรทุกวิ่งเหมือนอย่างกับเป็นทางหลวงเลยค่ะ วิ่งแบบเร็วมากค่ะ ทั้งฝุ่นทั้งดินเรือนเกลื่อนตามถนน ไม่มีการอบตหลักหกไม่มีการเอาน้ำมาลดให้ คือปล่อยเกลื่อนก็คือเกลื่อน รถสัญจรไปมาเหยียบ ก็คือเดือดร้อนนะคะ แต่คือไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือพวกเรา โครงการมันเป็นหนี้มั่นคงหรือบ้านมั่นคงหนูไม่เข้าใจค่ะ นี่คือพวกที่เดือดร้อนทั้งนั้นเลยค่ะ
สามครับเอาพี่ถังนิ้วด้วยพี่ถังพี่ถังคนเดียวเลย
นะเป็นเรื่องของสาธารณประโยชน์นะ เพราะที่เหล่านี้สาธารณประโยชน์ใครแจ้งความก็ได้พบเห็นแล้วแจ้งความได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้เสียหาย ร่วงหล่นเต็มถนน นะดูในรูปเนี่ยจะเห็นชัดเจนเป็นหลักฐาน นะฮะ
ตอนนี้อ๋อที่เขามาถมกำลังถมนี่ใช่ไหม
ใช่ถมด้วยสร้างไปด้วย นะ
เพราะโครงการนี้มัน
คลองชาวบ้านเขา
ใครเขาเจ้าของโครงการเหรอ
ไปไม่ได้
เรารู้ไหม
ก็สหกรณ์นี่
สหกรณ์
สหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนรังสิต
อืม แล้วผู้เสียหายมันน่าจะเป็นชลประทานคลองชลประทานไหมตอนนี้คงเป็นของชลประทานอยู่แล้วใช่ปะคลองรังสิต ที่บุกรุกเวลาปกติที่ที่เขามาแจ้งความ
ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของผมไม่รู้ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวต้อง ต้องรู้
แต่ผมพบเห็นนะ
ครับครับเดี๋ยวลองดูไปก่อน
จากที่พวกเรารู้กันอยู่แล้วว่า ทางราชการสนับสนุนให้ ชุมชนหรือบ้านตัวเองเพื่อมาสร้าง มาตั้งเป็นสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงมันทำไม่ได้มีกฎหมายมีคำพิพากษาฎีกาออกมาเยอะแยะผู้ใดเข้าไปยึดถือครอบครองถมดินลุกล้ำคลองเนี่ยมีความผิดตามกฎหมายนะฮะแล้วก็มีโทษค่อนข้างจะสูงด้วยนะสวนกลับนะฮะไม่ยอมนิ่งเฉยนะครับหากทหาร หรือใครก็แล้วแต่มากดดันพวกเรา ก็บอกว่าให้โทรศัพท์คุยกับผมนะ ถ้ามันเรื่องมากบอกว่ายื่นโทรศัพท์ให้เลยกดเบอร์เลยแล้วให้โทรคุยกับผม ทหารคนไหนคนไหนก็แล้วแต่จดชื่อไว้จำชื่อไว้แล้วมาบอกผมนะเดี๋ยวผมจะซัดกับมันเอง นะ มีใครสงสัยอะไรไหม
นี่เสาขาดเหรอ
เสามันจะตรงอยู่มันต่อต่อเนี่ยพอมาทุบแล้วมันก็เอียงไปเรื่อยมันดึงขาดแล้ว
คนแก่ไม่มีแต่เป็นลม